สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาทักษะการขยายอาชีพอช 31002 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ครูชื่ออาจารย์นงรักญาติเสมอนะคะ สอนอยู่ที่ตำบลดอนหัวล่อ เดี๋ยวเรามาดูบทที่ 1 ของรายวิชานี้กันเลยนะคะ บทที่ 1 คือเรื่องของทักษะในการขยายอาชีพ เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของความจำเป็นในการฝึกทักษะอาชีพนะคะ ทักษะการทำงานบนฐานข้อมูลเป็นการขยายอาชีพ เพื่อให้เริ่มต้นได้อย่างเหมาะสมกับตนเองนะคะ เรามาดูแผนผังแสดงกรอบแนวความคิดของการทำงานบนฐานข้อมูลกันนะคะว่า มันจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่ง กรอบแนวคิดการทำงานบนฐานข้อมูลจะมีทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ อันดับแรกคือฐานข้อมูลของอาชีพ ซึ่งจะมีทุนผลิตภัณฑ์ลูกค้า แล้วก็ ตนเองนะคะ อันที่2ก็คือการสร้างแบบจำลองอาชีพด้วยตนเอง แล้วก็การนำไปปฏิบัติใช้ แล้วก็สรุปบทเรียนนะคะ ฐานข้อมูลอาชีพจะมีอยู่ด้วยกัน 4 องค์ประกอบหลักก็คือ 1 องค์ประกอบด้านทุน 2 องค์ประกอบด้านผลิตภัณฑ์ 3 องค์ประกอบด้านลูกค้า และ 4 องค์ประกอบด้านตนเอง เรามาดูเรื่องขององค์ประกอบด้านทุนนะคะ ก็จะมีทุนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งได้แก่บ้านที่ดินโรงงานของเราที่มีอยู่หรือจะต้องจัดซื้อจัดทำไว้ในใช้ในการทำธุรกิจนะคะ อันที่2ก็คือทุนเงิน เราต้องดูว่าเรามีเงินทุนพอหรือยังนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีเราจะหาแหล่งเงินทุนที่ไหน แล้วก็จะเข้าถึงได้อย่างไร จะสู้กับดอกเบี้ยไหวหรือไม่ในการลงทุน อย่างใดอย่างหนึ่ง อันที่2มาดูเรื่ององค์ประกอบด้านผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์น่ะตลาดต้องการอย่างไรนะคะ กระบวนการผลิตที่ต้องใช้ ต้องใช้อย่างไร นวัตกรรมเทคโนโลยีการลดต้นทุนเป็นอย่างไร แล้วก็จะผลิตเข้าถึงได้ในระดับใดในเรื่องของนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีนะคะ อันที่5ก็คือบรรจุภัณฑ์และอันสุดท้ายคือการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ดูหัวข้อที่3องค์ประกอบด้านลูกค้า ซึ่งจะประกอบไปด้วยค่านิยมของลูกค้านะคะ ว่าลูกค้ามีค่านิยมอย่างไรกับผลิตภัณฑ์นั้นๆ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าเราจะเข้าถึงลูกค้าได้อย่างไรนะคะ การสร้างความภักดีให้เกิดกับลูกค้าก็คือ การสร้างสัมพันธภาพที่ดี แล้วก็อันที่4อันสุดท้ายคือการส่งเสริมการขาย เราจะมีการส่งเสริมการขาย ในอย่างไรให้เป็นที่ดึงดูดให้กับลูกค้านะคะ อันที่ 4 คือองค์ประกอบด้านตนเองก็จะประกอบด้วยความรู้ทักษะการดำเนินงานต้องมีอะไรบ้างนะคะการพัฒนาทีมงานคนงานต้องทำอย่างไรอย่างไร ความน่าเชื่อถือของตัวเราเองแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อมกับสถานประกอบการของเรา เรื่องต่อไปคือการต่อยอดภูมิปัญญาการยกระดับความรู้ให้สูงขึ้นนะคะการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากเจ้าขององค์ความรู้ไปสู่บุคคลที่ได้รับการถ่ายทอดส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับเทคนิคขั้นตอนแล้วก็วิธีการการทำงานหรือการแก้ปัญหาซึ่งภูมิปัญญายังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเช่น ความรู้ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงความยั่งยืน แต่ผู้รับการถ่ายทอดเนี่ยจะมุ่งไปรับเทคนิควิธีการมากกว่าอย่างเช่นภูมิปัญญาแยกอินทรีย์ก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำเท่านั้นทั้งๆที่ยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกเช่นการต่อยอดภูมิปัญญา ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องมีกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบเพื่อยกระดับความรู้ให้สูงขึ้นให้สอดคล้องกับยุคสมัยนะคะก็คือการนำป่าชุมชนที่มีอยู่ในชุมชนนั้นมาต่อยอดให้ท่าน เจ้าของภูมิปัญญาแล้วก็ยกระดับให้ความรู้ให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งการต่อยอดภูมิปัญญาเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีการวิเคราะห์ เพื่อให้มีความรู้ความกระจ่างในองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาแล้วก็นำไปสู่การวิเคราะห์ระบุทฤษฎีแนวคิดยุคใหม่ให้ยกระดับความรู้ให้สูงขึ้นก็คือการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมายกระดับให้กับภูมิปัญญาที่มีอยู่ใน ท้องถิ่นนั้นๆ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะ การสร้างความหลากหลายทางชีวภาพและกิจกรรมที่จะจัดการให้กับความหลากหลายต่างๆนั้นลงตัว อาจจะไม่มีสูตรสำเร็จซึ่งเป็นเรื่องของผู้เรียนที่ต้องเรียนรู้และค้นพบด้วยตนเองจากวิธีการต่างๆเช่น การสืบค้นข้อมูลสารสนเทศต่างๆการถอดบทเรียนจากผู้ประสบความสำเร็จการทดลอง เพื่อตรวจสอบระบบการดำเนินงานที่ได้จากข้อมูลสารสนเทศนะคะว่าเกิดผลตามมาให้ความรู้เพียงใดแล้วก็จะต้องเพิ่มเติมพัฒนาอะไรบ้างนะคะก็อาจจะสรุปได้ว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จของการใช้ความหลากหลายทางชีวภาพและกิจกรรม มาสร้างความมั่นคงยั่งยืนในอาชีพได้อย่างลงตัวนะคะ อันนี้ก็คือการทำงานบนฐานข้อมูลแล้วก็ใช้กระบวนการวิจัยมาเป็นเครื่องมือของผู้เรียนนะคะ ในเรื่องที่2ของบทที่1นะคะก็เรื่องของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการขยายอาชีพการประเมินประสิทธิภาพนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะ ก็อันดับแรกก็ต้องเป็นไปตามความถูกต้องเป็นไปตามความวัตถุประสงค์แล้วก็มีความรวดเร็ว สามารถลดต้นทุนรายจ่ายได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นในแต่ละองค์ประกอบ จะต้องมีความสัมพันธ์ต่อกันหากเรานำกรอบแนวความคิดนี้มาอธิบายกับประสิทธิภาพของนวัตกรรมเทคโนโลยีก็จะได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกก็คือเป็นความสามารถของการทำงานได้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ และมีของเสียที่น้อยที่สุด อันที่2คือประหยัดค่าใช้จ่าย อันที่3คือทำงานได้รวดเร็วนะคะ การประเมินความประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นการประเมินเปรียบเทียบ ระหว่างนวัตกรรมเทคโนโลยีอันใหม่ที่จะเข้ามาใช้เทียบเคียงกับนวัตกรรมเทคโนโลยีเก่า โดยมีตัวแปรการประเมินประกอบการนะคะ อย่างเช่น ราคาของนวัตกรรมเทคโนโลยีว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายระหว่างการใช้เท่าไหร่ และการลดรายจ่ายจากเดิมไปเท่าไหร่ ซึ่งเราจะ ประเมินความรวดเร็วเนี่ยเป็นการประเมินเทียบเคียงหรือประเมิน ระหว่างการใช้เวลาทำงานจากนวัตกรรมเทคโนโลยีกับที่มีอยู่เดิมกับนวัตกรรมใหม่นะคะว่า เราจะใช้แรงงานคนกับเครื่องจักรกลขนาดเล็ก จะทำให้เครื่องจักรกลขนาดเล็กเนี่ย เกิดความรวน ได้เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น เราใช้เครื่องจักรกลขนาดเล็กพรวนดินใช้เวลา 3 ชั่วโมง แต่แรงงานคนต้องใช้เวลาถึง 6 ชั่วโมง ก็ต้องพบกับความยุ่งยากในการจัดการคนให้ทำงานเป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่งสรุปได้ว่าการตัดสินใจนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ประกอบอาชีพจำเป็นต้องประเมิน ให้มองเห็นเหตุผลของการนำเข้ามา ความคุ้มค่าและศักยภาพในการเป็นภูมิคุ้มกัน ให้อาชีพนั้นมั่นคงยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการประเมินองค์ประกอบทั้ง 3 ด้าน และตัวแปรร่วมต่างๆจึงมีความจำเป็นที่ต้องแสวงหาความรู้แล้วก็ข้อมูลให้มากพอเพื่อใช้ประเมินตัดสินใจนะคะ แต่เราต้องประเมินอยู่บนฐานของความรู้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องบทที่2นะการตรวจสอบระบบความพร้อมของการสร้างอาชีพให้มีความมั่นคงนะคะ เรามาดูความหมายและลักษณะขององค์ประกอบในการ ขอบข่ายของอาชีพนะคะ ก็จะมีการพัฒนาตนเอง มีทุน มีผลผลิต มีลูกค้า มีการพัฒนาตนเอง ซึ่ง 4 องค์ประกอบนี้จะทำให้เราเกิดอาชีพที่มั่นคง อย่างเช่นเรามาดูตัวอย่างเรื่องทุนนะคะ จะมีทุน มีผลผลิต มีลูกค้า แล้วก็การเรียนรู้พัฒนาตนเองนะคะ เรามาดูเรื่องทุนก่อน ทุนในการประกอบอาชีพ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าทุนจะเป็นตัวผันแปรสำคัญต่อความมั่นคงของอาชีพ ทุนก็จะมีหลายประเภทนะคะ อย่างเช่น เงินทุนได้มาจากการออม จากการสะสม จากการกู้ยืมสถาบันการเงิน ทุนที่ดิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานประกอบการ เป็นฐานการผลิตที่จะต้องจัดการให้ ใช้ที่ดินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันที่3คือทุนทางสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น การเกษตรอินทรีย์ ตั้งบนพื้นที่ป่าเขาโดยล้อม ให้ทำให้เกิดความชื้นและมีปุ๋ยธรรมชาติตามมา ลมและ ไหลมากับน้ำฝนทำให้ต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์ลดลงได้นะคะ อันที่2ในเรื่องของผลผลิต เป็นตัวเป้าหมายการประกอบอาชีพที่ต้องมีมาตรฐานข้อกำหนดในรูปแบบต่างๆทั้งในรูปลักษณ์ลายอักษรหรือรูปของค่านิยมที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะคะผู้ผลิตเนี่ยจะต้องทำให้ได้มาตรฐานในการจัดการให้เกิดผลผลิต มีองค์ประกอบที่รวมๆกันอยู่หลายประการอย่างเช่นคุณภาพของผลผลิตจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานเป็นไปตามค่านิยมของลูกค้า กระบวนการผลิตต้องสามารถลดต้นทุนได้นะคะแล้วก็มีการกระบวนการผลิตที่สะอาด ปลอดภัย การจัดการผลผลิตส่งมอบให้กับลูกค้าในสภาพที่มีคุณภาพให้ได้มากที่สุด ซึ่งคงความสดความหวานความอร่อยก็แล้วแต่ว่าสินค้าประเภทนั้นเป็นประเภทไหนนะคะต้อง รักษาคุณภาพให้ดี ความปลอดภัยของผลผลิตนะคะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัย ในด้านของผลผลิต ในด้านของลูกค้าเราต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าเนี่ย มีรูปแบบอย่างไรนะคะเพื่อที่จะ แบ่งปันให้กับชุมชนในประเทศชาติ ให้มีรายได้มาพัฒนาประเทศนะคะการประกอบอาชีพจึงให้ความสำคัญกับลูกค้าที่ต้องสร้างความผูกพันภักดีต่อกันแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปทำให้ผลผลิตจำหน่ายได้ปริมาณสูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงยั่งยืนของอาชีพส่วนบุคคลแล้วก็ สังคมประเทศชาติเพราะฉะนั้นเราจะทำสินค้าอะไรจะผลิตสินค้าอะไรต้องดูกลุ่มลูกค้าด้วยว่าลูกค้าประเภทนี้ต้องการสินค้าประเภทไหนนะคะต้องลูกค้า แต่ละวัยต้องการสินค้าประเภทไหนเราต้องดู แยกแยะด้วย อันสุดท้ายคือการพัฒนาตนเองนะคะการประกอบอาชีพธุรกิจเนี่ยผู้ประกอบการต้องจำเป็นจะต้องศึกษาวิเคราะห์สภาพการผลิตการตลาดการลงทุนค่านิยมนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆให้สามารถจัดการพัฒนาธุรกิจให้ก้าวหน้าสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกแล้วก็เพื่อสร้างความมั่นคงในอาชีพให้เติบโตขึ้น โดยที่ไม่ให้อาชีพของเราตกต่ำแล้วก็ตายลงนะคะ สรุปในบทที่2ก็คือการวิเคราะห์ตรวจสอบระบบความพร้อมในการสร้างอาชีพเป็นกระบวนการวิเคราะห์ด้วยตาราง2ตารางนะคะเพื่อสรุปความคิดรวบยอดของปฏิสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบทางเศรษฐกิจพอเพียงกับองค์ประกอบในระบบอาชีพจากสภาพที่เป็นจริงของผู้ประกอบการซึ่งจะทำให้ มีการสะท้อนให้รู้จักตนเองแล้วก็มองภาพ ที่ต้องการเสริมเพิ่มเติมให้เกิดความพร้อมนะคะ ก็จบใน เรื่องที่1นะคะซึ่งตอนที่1จะมีของเรื่องของบทที่1แล้วก็บทที่2เดี๋ยวต่อไปจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาพูดถึงบทต่อๆไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน ภาคเรียนหน้านะคะขอบคุณค่ะ